คลิปนี้เรียกว่า6กรรมความจำไม่เสื่อมครับช่วยป้องกันความจำเสื่อมได้ครับยังไงก็ฝากแชร์ให้กับผู้ใหญ่ที่นับถือนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีอายุ60ปีขึ้นไปครับเรามาลองทำพร้อมกันดูเลยนะครับเริ่มต้นจากหายใจเข้ากลางมือออกเยอะๆครับ หายใจออกกำมือแน่นๆนับหนึ่งสสาสี่ห้าหนึ่งเข้าออก1 2 3 4 5 2องสาี่ห้าสองเข้าออก1 2 3 4 5 3องสามสี่ห้าเข้าสุดลึกๆออกกำมแน่นๆหนึ่งสามสี่ห้าอีกนะฮะเข้า ออกหนึ่งสสห้าหสุดท้ายนะครับเข้าลึกๆออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหเพียงแค่นี้ครับก็จะทำให้เลือดเนี่ยนะครับสูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงที่สมองมากขึ้นและเมื่อเส้นเลือดฝอยในสมองนะครับมีการได้รับเลือดได้รับออกซิเจนแล้วสมองก็จะสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ ช่วยป้องกันความจําเสื่อมได้ครับและที่สําคัญเราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้ดีด้วยนะครับเพื่อให้สมองมีการทําความสะอาดตัวเองในช่วงเวลากลางคืน,นสําหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ